แนวรับปีศาจแดงเชื่อว่าทีมจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงงอครั้งใหญ่ช่วงซัมเมอร์ แฮร์รี่ แม็กไกวร์กองหลังตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าทีมจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงงอครั้งใหญ่ในช่วงตลาดซัมเมอร์ ทีมปีศาจแดงเป็นอีกปีที่คว้าน้ำเหลว ในลีกจบอันดับที่ สิบห้า โซนท้ายตารางในรอบยุโรปยูโรปาลีกเมจะเข้าชิงแต่ก็ไปแพ้สเปอร์ ทำให้ฤดูกาลนี้ไม่มีเชมอติดมือ และไม่ได้ไปเล่นรายการยุโรปีนาด้วย เหตุนี้กองหอลงตัวเก่งมองว่าจากความล้มเหลวทำให้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงงอครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอน สโมสรจะทำการเปลี่ยนแปลงมากมายในช่วงซัมเมอร์ จะมีผู้เล่นจำนวนมากที่ย้ายออกไป และหวังว่าจะมีผู้เล่นหลายคนเข้ามาแทนที่ นั่นขึ้นอยู่กับสโมสรที่จะต้องทำให้แน่ใจว่าพวกเขาทำถูกต้อง และเป็นหน้าที่ของพวกเราผู้เล่นที่จะทำให้แน่ใจว่าเราทำหน้าที่ให้ดีที่สุด